น้อยไปดูเครื่องปรุงตรงนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้น้องบัวสิมารีวิว ข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม ฝีมือ แม่ครัว
เครื่องปรุง
<laughs> นี่ เครื่องเคียง
เค็ม
เครื่องปรุง มี
เค็ม
มี มีปลาเค็มแล้วก็มีนะ
จริงๆหลักๆมีแค่นั้นแหละอันนี้
มีแค่นี้
เสริมมีกุ้งสับกับ เบคอนสับ
มีแค่นี้
สำคัญต้องมีคะน้า
คะน้า
พริกไทยดำ
พริกไทย
ไข่
ไข่สามลูก แล้ว แล้วแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่ชอบ
ของกินเขาเรียกนะกินตาม มีตามเกิด
เครื่อง เครื่องปรุงนี้เอาเลยไหมคะ
เอาเลยครับเอาก่อนอื่นนี่นะใส่น้ำมันแล้วใช่ไหม
ใส่น้ำมันลงแล้ว
อ่า นี่ร้อนค่ะ
เดี๋ยวรอชมขั้นตอนแต่ละขั้นตอนพ่อแม่พี่น้อง
กระเทียม อ่าเดี๋ยววันนี้จะลองผัดค่ะ อันนี้จะทำได้สักสองจานใหญ่
นี่
ใส่กระเทียมให้หอมเนาะ
เอากระเทียมลงก่อน
ตามด้วยปลาเค็มที่เราทอดแล้วนะแล้วก็มายี
เอาก้างออก
เอา เอาก้างเอาแต่เนื้อ นี่จะลองผัดสักสองจาน
โอ้
กินได้ยินได้กินไปสามบ้านแปดบ้าน
<laughs> กิน กินนี่บ่ต้องห่วงพ่อแม่พี่น้อง
อืม อืม
<laughs> คือกลิ่นมาแรงมาก
โอ้โห
อันนี้น้ำตาล
ไม่ได้ใส่ที่ดูดควันนะ อ่ะ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ
แล้วแต่คนชอบนะคะ
อืมอันนี้อยากได้เครื่องแน่น
นี่คือสิผัดเครื่องแน่นๆเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่เบิ่งแต่ละขั้นตอนเลยเนาะ
สงสัยจะผัดทีเดียวสามจานเลยแล้วกัน เครื่องแน่นระดับนี้นะขอใส่อันนี้หน่อยเดียว
อ่ะต่อไปเลย มีเชฟประจำบ้านพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ไข่แล้วนะ
ใส่ไข่ลงไปเลย
ทีนี้เราจะใส่ทำประมาณสามจาน ตัดไข่ไปสักสามใบ
อืม
เล็กๆไม่
คลุกคลุกไปเลย
ใช่ คลุกเลยจ้า
เออสีสันเริ่มมา
วันนี้เราใส่เครื่องปรุงนะเขาบอกให้ใส่น้ำมันหอยนิดนึง
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย ไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าปลาเค็มอ่ะมันเค็มอยู่แล้ว ซอสปรุงรสของเราก็คือซีอิ๊วขาว
โอเค
ซีอิ๊วขาว แล้วเขาบอกว่าให้มีพริกไทยดำด้วย
พริกไทยดำ
เพราะว่า มันจะหอม มันออกปะวะ
ออกไหมคะ ไม่เห็นออกเลยแม่
ออกอยู่ปะ เหมือนจะมี
อ๋อ มี
มีไหม
มีนิดนิดค่ะ
เรามีพริกไทยดำ
แต่ แต่ออกไม่เยอะ
เดี๋ยวมานะ กวนให้หน่อย
ค่ะ
ไปหาพริกไทยดำ
อ่ะรอพริกไทยดำ
อ่า
โอ้ หน้าตานี่ต้องมาก่อน
ต้องรอต้องแน่ พริกไทยดำมาแล้วจ้า เอาแบบนี้เลยแล้วกัน
อืม
มันจะได้ความหอม
ประมาณนี้แหละ
โอเคนะ ต่อไปคือคะน้าเราจะเอาแต่ประมาณก้านๆมันอะ
คะน้า
ก้านละหั่นแบบหั่นเล็กๆอย่างนี้
อ่ะ เอาลงไปเลย
มันจะได้สวย คือนอกจากอร่อยแล้วเน้นสวยงามด้วย
รสชาติได้หน้าตาได้
คือ ใบไปบ้างไม่เป็นไร
อ่ะลงหมดเลย
ไหนๆก็ทำแล้ว
อืม อ่ะ คลุกๆเลยครับ
อืม
โอ้สีสัน
กลิ่นปลาเค็มเรายังอยู่ไหม
โอ้กลิ่นปลาเค็มเริ่มลดลงแล้ว สีสันชวนให้หิวเลยพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวต่อไปใส่ข้าวครับ
ตามไปข้าวเลย
ข้าวนี่เขาบอกว่าให้คดมานะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่ง
คลุกคลุกให้เข้ากัน
อืม อืม
สีสันโอ้ หากินบ่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวคอมเมนต์มา
<laughs>
<laughs> คอมเมนต์มาเด้อ
เขาบอกปลาเค็มปลาอะไรก็ได้ที่เค็มปลาอินทรงปลาอินทรีอะไรก็ได้ ปลาสลิดก็ได้นะ ถ้าเกิดไม่มีปลาอินทรีอ่ะ
ขึ้นชื่อว่าปลาเค็มได้หมด
เขาบอกเมืองนอกนี่เขาใช้ปลาแซลมอนนะ แช่น้ำปลาสัก สองสามชั่วโมงทิ้งไว้ แล้วก็เอามาทอด
อ่า มาทอดคือทำได้เลย
เป็นไง นี่ ทีเนี้ย
โอ้
จริงๆเสร็จแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อความแซ่บใส่พริกขี้หนูลงไป แต่ว่าลูกค้าเราไม่ทานเผ็ดพริกขี้หนูเราจะโรยหน้าเอา
โรยหน้าเอา
ใช่แต่ว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูจัดจานนะคะ
เสร็จ แล้วรอดู
เดี๋ยวจัดจานให้ชม โอเค
โอเค เดี๋ยวรอจัดจาน หลังจากที่เฮาผัดแล้วหยังเนาะคลุกแล้วนี่พ่อแม่พี่น้อง ก็มาจัดจานก็สิได้ประมาณนี้เนาะมามีจัดจานให้ นี่น่ากินบ่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เปลี่ยนเป็นอาหารไทยเนาะหลังจากที่ กินกินกินแต่อาหารลาวๆพ่อแม่พี่น้อง นี่มาให้เบิ่งอาหารไทยเนาะ เป็นได้พ่อแม่พี่น้องงามบ่ นี่ปลาเค็ม เครื่องเคียงเฮาก็มีแค่นี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเขามาเบิ่งมาชมถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องบัว แล้วก็อย่าลืมฝาก อย่าลืมติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งมาชมติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าเนาะ อ่า มื้อนี้เมนูมื้อนี้ก็เบิดส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มารีวิว นี่มามีมามีเฮ็ดให้เนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย